หมีเห่าครับท่านผู้ชม นี่คือทางเข้าที่จะไปเขาค้อนะครับ ภูทับเบิกเลี้ยวขวาครับ วันนี้มาขายของครับไม่วิ่งแก๊ปครับ นี่คือทางไปเขาค้อนะครับ ด้านนี้ ส่วนนี้ครับ วัดแคมป์สนครับ ตลาดนัดครับ มาขายของครับวันนี้ เขาว่าที่นี่ขายดีครับ ก็เลยมาลองนะครับ อันนี้คือเจ้าถิ่นครับ นี่ครับทางเข้า ตอนนี้ตลาดนัดยังไม่เปิดครับ แต่ว่าเขามาเตรียมของแล้ว มาจองที่ครับ ใครมีที่ประจำก็มาสายได้ครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีที่ก็ต้องรีบมาก่อน เพื่อมาจองที่ค้าขายครับ เขาว่าที่นี่ขายดิบขายดีวันนี้ผมลงทุนยอมหยุดไม่วิ่งแกร็บฟู้ดครับ เพื่อจะมาขายของ นี่นะครับ วัดแคมป์สน อากาศที่นี่ร่มเย็นครับ แม้แดดจะออกนะครับ แต่ว่ามันเย็นครับ บอกให้รู้เลยว่ากลางคืนเนี่ยคงจะหนาวมาก นี่ขนาดแดดออกลมพัดมานี่ ผมใส่เสื้อแขนยาวนี่ผมยังสัมผัสได้เลยว่าอากาศเย็น ด้านนู้นนะครับ ส่วนด้านล่างนี่เป็นเหวครับ แต่ว่าไม่ลึกเท่าไหร่ เป็นทางชันลงไป รถเริ่มทยอยมาแล้วครับ ทยอยเข้ามาแล้วครับ อันนี้รถผมนะครับ รถหล่อสมิง ร้านปลายขายกางเกงทำไมเขาถึงเรียกวัดต้นสน เพราะว่ามีต้นสนครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นต้นสนครับ เป็นอีกชนิดหนึ่ง เป็นสนคล้ายๆ แบบสนญี่ปุ่น จบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม